สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รัก วันนี้เป็นวันอังคารที่สิบสี่ ธันวาคม วันนี้ผมจะต้องไปงาน เทศกาล กินปลาทู ที่จังหวัดสมุทรสงคราม ในช่วงนี้ ปลาทูแม่กลองหน้างอคอหัก หนังบางเนื้อนุ่ม กำลัง อยู่ในช่วง ปลาทูที่ดีที่สุด ทางสมุทรสงคราม ก็จัดเทศกาล กินปลาทูขึ้น เรื่องของปลาทูนั้น นับว่าปลาทูเป็นอาหารหลัก ของผู้คน มาตั้งแต่โบราณจนกระทั่งถึงบัดนี้ ตามปกติ ปลาทู จะเป็นโปรตีน สำหรับ ทุกชนชั้น โดยเฉพาะ ผู้ที่มีรายได้น้อย จะได้โปรตีนจากปลาทู ที่อร่อยอร่อย ราคาไม่แพง ในสมัยโบราณ ปลาทูถูกเหยียดหยามว่า เป็นปลา ที่ ชาวบ้านรับประทาน มีคำพังเพยว่า ปลาทูอยู่ทะเล ปลาขี้เหร่ ไม่สู้ดี ซื้อเขาเยาราคา ปลา ใช่ผู้ดี เพราะว่าคนมีเงิน จะมีปลาทะเลไม่ว่าจะเป็นปลากระพงปลาจระเม็ด มารับประทาน แต่ชาวบ้านธรรมดานั้น กินปลาทูกันมา ตั้งแต่โบราณโบราณ เพราะว่า ราคาถูก รสชาติดี น้ำพริกปลาทู เป็นอาหารหลัก ของอาหารไทย ถ้าเอ่ยว่าอาหารประจำชาติอะไร บอกได้เลย ว่าน้ำพริกปลาทู เมื่อสมัยผมยังเด็กๆหม่อมย่าของผม เอาปลาทูสด แช่น้ำเกลือ แล้วก็ เอาไปนึ่ง จากนั้นแกะเอาแต่เนื้อ รับประทาน กับ ขนมจีนสาวน้ำ อร่อยอย่าบอกใครเลยครับ ไม่เชื่อลองทำดู หน้านี้เป็นหน้าปลาทู ไปซื้อปลาทูสดมา แล้วก็เอามา ทำให้สุก ต้มในน้ำเดือด แต่อย่าต้มนาน ต้มพอเนื้อขาว เอาพริกขี้หนู น้ำปลาดี ดองเอาไว้ แล้วก็เอาขนมจีน มาถึง นึ่งขนมจีนให้ร้อนๆรับประทานกับ ปลาทู ปลาทูสดนึ่ง น้ำปลาพริก สำหรับ พริกที่ใช้นั้นควรจะเป็นพริกชี้ฟ้า เอามาย่าง จนกระทั่งสุก ฉีกออกมา ขยำรวมกับกระเทียม น้ำปลาดี บีบมะนาวลงไปหน่อยหนึ่ง รับประทานกับ ขนมจีน แนมด้วยปลาทู ถ้าท่านไม่ เคยรับประทาน ลอง หาปลาทูสด ในช่วงนี้ ปลาทู แม่กลอง เนื้อหวานมันเลยทีเดียวนะครับ ถึงได้มีเทศกาลกินปลาทู จัดขึ้นเป็นประจำ ในวันนี้ผมจะต้องเดินทางไปแม่กลอง ชาวบ้าน ในตลาด ในงาน ก็จะทำอาหาร จากปลาทู มาบริการบริการ ปลาทูฉู่ฉี่ ปลาทูราดพริก ต้มยำปลาทู ปลาทูนึ่ง ปลาทูต้มเค็ม ล้วนแต่อร่อยทุกอย่างเลยทีเดียว ไป แม่กลอง ที่ไร ผมจะต้องซื้อ ปลาทูนึ่ง ที่ตลาดรถไฟ มาทีหนึ่งก็ราวๆยี่สิบเข่ง เอาใส่ตู้เย็นไว้ ในตอนเช้า ทอดสองตัว รับประทานกับข้าวต้ม ในตอนเย็น ตำน้ำพริกเข้า เอาปลาทูมาทอด ผักหญ้าหาเอา จะเป็นผักดิบ ผักสุก เมื่อตำน้ำพริก มีปลาทู แหนม จะทำให้รับประทานข้าวได้ มากเหลือเกิน ขึ้นชื่อว่าปลาทูน้ำพริกปลาทูนี้เป็นอาหารหลักของเมืองไทย ของคนไทย มาตั้งแต่โบราณโบราณ ในช่วงนี้ เดือน ธันวาคม ปลาทูแม่กลอง ตัวโตเต็มที่ หนังบางเนื้อนุ่ม เป็นปลาทูในช่วงระยะเวลา ที่อร่อยอร่อยที่สุด ทางแม่กลองก็เลยจัดเทศกาลกินปลาทูขึ้น เพราะว่าเราสามารถที่จะรับประทานอาหารที่ ประกอบด้วยปลาทู มากมายหลายต่อหลายอย่าง สิ่งที่ผมจะต้องไปรับประทานให้จงได้ ก็คือ ไปซื้อปลาทู นึ่งมา ซื้อมาหลายๆเข่ง แล้วก็เอามาทำเมี่ยงปลาทู ท่านที่เคยรับประทานเมี่ยงปลาทูมาแล้ว ถ้าได้รับประทานเมี่ยงปลาทูอย่างครบเครื่อง จะเห็นว่าสวรรค์อยู่ในปาก การเตรียมการ สำหรับ ประกอบ อาหารเมี่ยงปลาทู ไม่ต้อง เอาอะไรอื่นไกล ไปซื้อปลาทูแม่กลอง โดยเฉพาะในเดือนธันวาคม ซึ่งหวานมัน แล้วก็มีเครื่องประกอบ มีขิง มีหัวหอม มีพริกขี้หนู ใบไม้ที่จะรับประทานด้วยที่เข้ากันที่สุดคือใบทองหลาง เราก็ซอยหอม พริกขี้หนู เอาน้ำปลาดี ผสมกับน้ำตาลปี๊บสักเล็กน้อย พอ ให้มี หวานแทรกไปสักหน่อยหนึ่ง จากนั้น ก็ทำเป็น เมี่ยง ปลาทู ราดด้วย น้ำปลา ที่เราเตรียมไว้ พริกขี้หนูตามใจชอบ หัวหอม หอมแดงเนี่ย บางคนชอบมากบางคนชอบน้อย แต่ถ้าจะทำเมี่ยงปลาทู หอมแดงต้องมากหน่อย แล้วก็มีขิง ซึ่งให้ความหอม และมีรสเผ็ดเล็กน้อย ห่อเป็นคำๆด้วยใบทองหลาง รับประทานเป็นเมี่ยงปลาทู จะเป็นกับแกล้ม ก็วิเศษ จะเป็นอาหาร รับประทานกับข้าวสวยร้อนๆ ก็ไม่ได้ผิดกติกาแต่อย่างใด หน้านี้ ปลาทูแม่กลอง หน้างอคอหัก เนื้อ หวานมัน เหมาะสำหรับรับประทานปลาทู เป็นยิ่งนัก ไม่ต้องทำอะไรอื่นไกล ต้มยำปลาทู ก็จะเป็นอาหารที่โอชะ สำหรับในเดือนนี้ ใช้ปลาทูสด รับรองว่า น้ำซุปนั้น เราไม่ต้องไปขวนขวาย เพราะว่าเดี๋ยวนี้มีซุปสำเร็จ คือซุปขนอ ตั้ง น้ำให้เดือด ใส่ซุปขนอเข้าไปสองก้อน แล้วก็ปรุงรส การที่จะทำต้มยำเนี่ย จะต้อง ปรุงน้ำซะก่อน ให้มีเปรี้ยวมีเค็ม มีความหวานของซุป ทุบพริกขี้หนู ใส่ลงไป รับรอง ต้มยำปลาทู จะอร่อยอร่อย เป็นสวรรค์ในปากอย่างแน่นอน ในช่วงนี้ แม่กลอง มีเทศกาลกินปลาทู ผมจะ ไปแม่กลองเช้านี้ครับ อร่อยอร่อยยังไง ก็จะมาเล่าสู่กันฟัง เพราะว่าปลาทูเดือนธันวาคม ปลาทูแม่กลองหน้างอคอหัก เนื้อ หวานมัน ทำอะไรก็อร่อยอร่อย ที่ง่ายๆรากผักชี พริกขี้หนู กระเทียม พริกไทย รากผักชี กระเทียมพริกไทยพริกขี้หนู ตำรวมกันเข้า เอาปลาทูที่เขานึ่งมาแล้วเนี่ย หรือ บางคนชอบ ปลาทูสด ก็นำเอามาทอด แล้วก็ เอาน้ำมันที่เหลือเนี่ยนะครับผัด เครื่องแกง รากผักชี กระเทียม พริกไทย พริกขี้หนู ราด ปลาทูทอด ปรุงรสด้วยน้ำปลาดี ลองทำดู ง่าย ราคาไม่แพง แต่จะทำให้ท่าน เปลืองข้าวาก เพราะว่า ทอดปลาทูราดพริกแบบนี้ จะทำให้ มันกัดปากกัดคอ กินเท่าไหร่ ก็ไม่อิ่ม กินเท่าไหร่ก็ไม่พอ หน้านี้เป็นเทศกาลปลาทู ลองทำดูครับ รับรอง ไม่อร่อยยอมให้ต่อว่า ถึงหน้ากระไดบ้านเลยทีเดียว สวัสดีครับ